สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Visitor Q เป็นหนังเกี่ยวกับครอบครัวที่วิปริตที่ถูกแบนในหลายประเทศ เมื่อครอบครัวสุดหรรษาที่มีแต่ความมืดในจิตใจทั้งลูกสาวที่ชอบขายตัว ลูกชายที่มีอารมณ์รุนแรงพ่อที่ชอบถ่ายคลิปเสพติดความรุนแรงและแม่ที่ต้องการความรักตลอดและชายลึกลับที่มาเปลี่ยนแปลงครอบครัวนี้ไปตลอดกาล เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นมาที่มิกิ ยามาซากิ เด็กสาวคนหนึ่งที่หาอาชีพเสริมเป็นโสเภณีหลังเลิกเรียนตั้งแต่อายุอย่างน้อยเธอพยายามจะเกลี้ยกล่อมคิโยชิพ่อของเธอให้มีเพศสัมพันธ์กับเธอด้วยซึ่งพ่อของเธอนะก็กำลังถ่ายวิดีโอเด็ดๆเพื่อความต้องการของตัวเองมิกิก็เลยถามว่าพ่อมาที่นี่ทำไมคิโยชิก็เลยบอกว่ามาทำงานพอมิกิต่อรองราคากับพ่อตัวเองเสร็จด้วยราคา ห้าหมื่น เยนทั้งสองคนก็มีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่สนว่าใครจะเป็นลูกเป็นพ่อหลังจากที่เขามีอะไรกับลูกตัวเองมาสักพักหนึ่งก็เกิดเจอปัญหาในการเสร็จเร็วเขาก็เลยดุมิกิไปว่าแกควรจะเลิกทำอาชีพนี้ได้แล้วแต่เรื่องนี้เนี่ยต้องเก็บเป็นความลับแค่สองคนและว่าเธอเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรพร้อมกับพูดเหน็บแนมพ่อตัวเองว่าเป็นพวกที่นกกระจอกไม่ทันกินน้ำในเวลาต่อมาคิโยชิก็กำลังรอรถไฟเพื่อจะกลับไปที่บ้านระหว่างที่กำลังนั่งรอรถไฟอยู่ก็ได้มีชายคนหนึ่งสวมเสื้อเชิ้ตสีแดงกำลังสูบบุหรี่ในจังหวะที่คิโยชินั้นไม่ทันตั้งตัวมันก็คว้าก้อนหินจากพื้นแล้วก็เปิดหน้าต่างฟาดเขาจนทำให้เขาน่ะสลบไปจากนั้นในฉากจะเผยเราเห็นว่าเคโกะผู้ที่เป็นเมียของคิโยชิน่ะกำลังต่อจิ๊กซอว์รูปเด็กผู้หญิงด้วยมือสั่นเทาและมือของเธอเนี่ยก็มีรอยแผลเต็มไปหมดและเพียงไม่นานทาคุยะลูกชายวัยรุ่นที่มีอารมณ์รุนแรงก็เข้ามาในห้องและก็เริ่มขว้างสิ่งของใส่บ้านที่พังแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยไม่พอใจกับแปรงสีฟันที่แม่ซื้อให้เขาถามแม่ตัวเองว่าแปรงสีฟันที่เคยใช้น่ะไม่ใช่แบบนี้เคโกะพยายามจะเกลี้ยกล่อมลูกชายแต่ก็ไม่เป็นผลพร้อมกับซ้อมแม่ตัวเองอย่างทารุณหลังจากทาคุยะตบตีแม่เสร็จเขาก็เลยกลับไปที่ห้องพร้อมกับสวมหน้ากากกันแก๊สเรากลับรู้ตัวว่าต้องโดนอะไรอย่างแน่นอนและทันใดนั้นก็มีอันธพาลสามคนจากโรงเรียนลูกชายมาที่บ้านพร้อมกับจุดพลุผ่านหน้าต่างห้องนอนของเขาจนเขาต้องหมอบลงกับพื้นและก็สั่งให้ทาคุยะน่ะกลับมาโรงเรียนด้วยนั่นเลยทำให้เราได้รู้ว่าที่เขามีอารมณ์ที่รุนแรงแบบนี้เพราะว่าถูกกลั่นแกล้งขณะเดียวกันเคโกะเนี่ยก็ถอดเสื้อผ้าและก็เผยเห็นร่องรอยการถูกทำร้ายจากนั้นก็ฉีดเฮโรอีนในปริมาณหนึ่งเข้าไปที่น่องตัวเองเพื่อจะลดความเจ็บปวดที่ได้รับพร้อมกับดื่มด่ำความสุขที่ต้องการซึ่งไม่สามารถจับต้องได้ในชีวิตจริงระหว่างทางกลับจากที่ทำงานคิโยชิก็มองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวงพร้อมกับผ้าพันแผลรอบหัวกลัวว่าจะมีใครเนี่ยมาทำร้ายเขาอีกและก็เป็นอย่างที่คิดเมื่อเขาได้เจอกับชายหัวฟูเสื้อแดงคนเดิมก่อนที่มันจะฟาดเขาด้วยก้อนหินอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่เจอกันในตอนแรกหลังจากนั้นคิโยชิกับชายหัวฟูเนี่ยก็มานั่งกินข้าวด้วยกันที่บ้านแบบงงๆซึ่งเคโกะก็เสิร์ฟอาหารมาให้กับพวกเขาแต่เพียงไม่นานทาคุยะเนี่ยก็ลงมือกับแม่อีกครั้งหนึ่งแถมก็ยังไล่เธออย่างกับหมูกับหมาส่วนคิโยชิเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไรเลยพร้อมกับที่เขาเนี่ยประกาศว่าชายหัวฟูคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนพ่อเขาจะอยู่กับครอบครัวสักพักหนึ่งแต่ว่าชายหัวฟูเนี่ยก็ไม่แปลกใจกับสิ่งนี้เพราะเขาเห็นจนชินตาเขาบอกเพียงแค่ว่าจะตีแม่ตัวเองเนี่ยก็ตามสบายเลยไม่ต้องเกรงใจ ก่อนที่ทาคุยะจะลงไม้ลงมือกับแม่ตัวเองต่อโดยที่ไม่สนใจแขกในบ้านต่อมาทางฝั่งของเคโกะที่จะเซอร์ไพรส์คิโยชิโดยการมีอะไรกันแต่ว่าเขานะก็ปฏิเสธความต้องการของเธอแล้วก็บอกว่าเหนื่อยก่อนจะแยกย้ายไปนอนโดยที่ไม่สนใจเธอทำให้เคโกะน่ะถึงกับเสียเส้นไปเลยทางฝั่งของชายหัวฟูคนนั้นก็เห็นนิสัยของทาคุยะตั้งแต่แรกจนเขานะเข้าไปในห้องของทาคุยะที่สะสมไม้สารพัดสำหรับทำบางอย่างทำให้เขานะพอเดาออกทันทีว่าไอ้นี่ก็ไม่เบาจากนั้นก็ดึงทาคุยะมากอดเพื่อจะหลอกถามว่าเด็กผู้หญิงที่นอนอยู่ห้องนั้นน่ะคือใครเขาเลยบอกว่าเป็นพี่สาวแต่ไม่กลับบ้านมานานแล้วพอมันทราบเรื่องจากทาคุยะมันก็ป้วนเปี้ยนในห้องผู้หญิงอย่างสนใจทางฝั่งของคิโยชิก็นอนไม่หลับเขาก็เลยไปนอนในรถและก็ดูผลงานตัวเองจากการที่เป็นนักข่าวสารคดีรวมถึงคลิปต่างๆที่เกี่ยวกับชีวิตที่เหลวแหลกและก็เสื่อมโทรมมากมายอีกทั้งก็ยังมีความภูมิใจกับผลงานตัวเองมากพอสมควรวันต่อมาคิโยชินะก็ทานข้าวกับชายหัวฟูซึ่งก็คุยกันเพียงแค่ไม่กี่ประโยคจากนั้นต่างคนต่างก็แยกย้ายไปทำงานส่วนทาคุยะเนี่ยก็ไปเรียนตามปกติระหว่างทางไปทำงานก็ปรากฏว่าเขาเห็นทาคุยะถูกเพื่อนรังแกแล้วก็ไถเงินแต่แทนที่เขาจะไปช่วยลูกเขากลับถ่ายคลิปเอาไว้ตัดมาทางฝั่งของเคโกะที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานเธอแต่งตัวสวยเช้งออกไปข้างนอกและนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าอาชีพของเธอนอกจากจะเป็นแม่บ้านแล้วเธอก็ยังเป็นโสเภณีซึ่งเธอก็ไปทำงานด้วยสภาพที่กระโผลกกระเพลกเพราะว่าโดนทาคุยะน่ะทำร้ายร่างกายมาทางฝั่งของคิโยชิก็นัดกับเพื่อนร่วมงานหญิงคนหนึ่งที่ร้านอาหารเธอบอกให้เขาเลิกทำวิดีโอที่ไร้สาระสักทีเถอะแต่ว่าคิโยชิน่ะก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรสมจริงเท่ากับที่เขาทำแล้วแต่เหมือนกับว่าเธอน่ะจะรำคาญเขาเต็มทีก็เลยหยิบกระเป๋าและก็ออกไปจากร้านเลยทางฝั่งของเคโกะที่มาทำอาชีพเสริมเธอก็ได้สวมบทโสเภณีปรนเปรอแขกและก็นำเงินที่เธอหามาได้มาแลกเฮโรอีนที่เธอต้องการจากเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ขายยาแถวนั้นต่อมาเธอน่ะก็กลับมาที่บ้านและก็เจอกับชายหัวฟูที่กำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องมิกกี้แบบมึนๆพร้อมกับที่มันน่ะชวนให้เธอมานั่งด้วยกันบนเตียงหลังจากนั้นมันก็จู่โจมแล้วก็บรรเลงกับเคโกะจนทำให้เธอสำเร็จความใคร่แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเมื่อทาคุยะกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ทำอะไรแม่เลยตกเย็นครอบครัวนี้เนี่ยก็กินอาหารร่วมกันกับชายหัวฟูซึ่งมื้อนี้กับข้าวเนี่ยก็เยอะมากและเคโกะก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษชายหัวฟูเนี่ยก็นั่งกินข้าวอย่างอร่อยส่วนทาคุยะก็มีสีหน้าที่ไม่สบอารมณ์ที่แม่ทำกับข้าวเยอะเกินและจากนั้นทาคุยะก็เขวี้ยงถ้วยน้ำซุปใส่หน้าแม่ตัวเองเคโกะก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้และก็เขวี้ยงใส่เขากลับจนเขาน่ะแทบหลบไม่ทันในเวลาต่อมาเพื่อนร่วมโรงเรียนของลูกชายแก๊งเดิมก็เริ่มโจมตีบ้านของเขาด้วยพลุดอกไม้ไฟครั้งหนึ่งแต่ว่าคิโยชิที่เป็นพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามเด็กพวกนั้นเลยแถมก็ยังถ่ายวิดีโอต่อด้วยสีหน้าที่สนุกสนานพร้อมเล่าเรื่องทำคอนเทนต์ตัวเองไปด้วยส่วนเคโกะและชายหัวฟูเนี่ยก็ยังคงกินข้าวอย่างชิวๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นทาคุยะก็โดนพวกแก๊งเดิมรังแกอีกแถมก็ยังถูกเด็กเวรคนหนึ่งเนี่ยเยี่ยวใส่หน้าด้วยคิโยชิที่เป็นพ่อเนี่ยก็ไม่เข้าไปช่วยลูกเหมือนเดิมแต่เลือกจะหลบมุมและก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้แต่ว่าคราวนี้อาซาโกะเพื่อนร่วมงานหญิงของเขาและก็ชายหัวฟูเจ้าเก่าก็ได้เข้าไปช่วยทาคุยะเพื่อต้องการจะให้เห็นว่าเธอน่ะเป็นฮีโร่ช่วยลูกชายของเขาได้ส่วนทางฝั่งของชายหัวฟูเนี่ยก็ถ่ายคลิปอาซาโกะเองก็เริ่มมีสีหน้าที่เซ็งทำนองว่าทำเรื่องที่มันไร้สาระอีกแล้วนั่นทำให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมบ้าๆบอๆของคิโยชิและก็เปิดประตูรถหนีไปจากที่ทำงานบ้าๆนี่กับเขาแต่เหมือนกับว่าเขาน่ะจะไม่ยอมให้เสียคอนเทนต์เขาก็เลยเดินตามเธอไปอย่างโมโห และก็ลงไม้ลงมือฉีกเสื้อผ้าของเธอด้วยความเกรี้ยวกราดจากนั้นเขาก็พลั้งมือฆ่าเธอจนตายคาที่โดยที่ไม่ตั้งใจคิโยชิกลัวความผิดก็เลยตัดสินใจอำพรางศพโดยการนำศพของอาซาโกะเนี่ยใส่หลังรถเพื่อจะไปไว้ที่โรงเรือนหลังบ้านโดยที่มีชายหัวฟูเนี่ยคอยถ่ายคลิปตลอดเวลาพร้อมกับสั่งให้เขาเนี่ยไปนำถุงดำในบ้านมาเพื่อที่จะเก็บศพที่รอหั่นเป็นชิ้นๆเมื่อกลับมาที่บ้านเคโกะก็มาหาชายหัวฟูโดยท่าทางที่อารมณ์ดีจากนั้นน่ะเธอก็ถอดเสื้อผ้าชั้นนอกออกเหลือเพียงแค่ชุดเดรสจากถุงดำที่ตัวเองใส่ด้านในพร้อมกับระบายความใคร่ต่อหน้าเขานั่นเลยทำให้เขามองเธอและก็มีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาทางฝั่งของคิโยชิอารมณ์ทางเพศเนี่ยก็กำเริบเขาก็เลยถอดเสื้อผ้าพร้อมกับถ่ายคลิปตัวเองเพื่อจะมีอะไรกับศพของอาซาโกะพอความต้องการของเขาเกินพอจนรู้สึกตัวว่าเขาน่ะไม่สามารถจะเอาน้องชายออกจากศพได้เนื่องจากศพน่ะเริ่มแข็งตัวแล้วนั่นเลยทำให้น้องชายของเขาต้องติดอยู่แบบนั้นจนเขาต้องร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากเรโกะส่วนตัวเองก็รีบไปห้องน้ำพร้อมกับศพของอาซาโกะทางฝั่งของเคโกะที่อยู่ในครัวก็ฟินกับอารมณ์ของตัวเองได้สักพักหนึ่งก่อนจะดึงสติและก็สวมเสื้อผ้าวิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อจะซื้อน้ำส้มสายชูในการนำมาช่วยสามีที่กำลังเดือดร้อนอยู่ทางฝั่งของคิโยชิที่กำลังทุลักทุเลอยู่ก็เข้าไปในอ่างอาบน้ำพอเคโกะเนี่ยซื้อมาได้เธอก็จัดการราดน้ำส้มสายชูไปที่น้องชายของคิโยชิซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะออกมาได้ในเหตุการณ์นั้นชายหัวฟูเนี่ยก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยทำให้ผัวเมียเนี่ยถึงกับฉีกยิ้มอย่างมีความสุขแถมผู้ที่เป็นสามีเนี่ยก็ซึ้งใจที่เมียช่วยเขาด้วยและทันใดนั้นแก๊งเด็กเวรที่มาแกล้งทาคุยะก็มาที่หน้าบ้านพร้อมกับมารุมเตะรุมต่อยทาคุยะคิโยชิก็เลยจัดการนำไขควงฟาดหัวเด็กเวรคนหนึ่งพร้อมกับนำมีดผ่ากลางศีรษะแล้วก็พูดว่ามันจริงๆทางฝั่งของเคโกะก็วิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อสารกำจัดกลิ่นและก็กลับมาที่บ้านอีกรอบหนึ่งพวกเด็กเวรที่เหลืออยู่เนี่ยก็เห็นท่าทีไม่ดีเตรียมจะวิ่งหนีแต่ว่าก็ถูกเคโกะขวางไว้พร้อมกับคิโยชิเนี่ยเขวี้ยงไขควงสี่แฉกปักกลางศีรษะจนตายจากนั้นสองผัวเมียเนี่ยก็ฉีกยิ้มอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ชายหัวฟูก็ถ่ายเหตุการณ์ทุกอย่างไว้ต่อมาพวกเขาเนี่ยก็จัดการทำลายศพจนกระทั่งชายหัวฟูเนี่ยเห็นฉากที่ทาคุยะนอนคว่ำหน้าและก็เล่นนมแม่หลังจากที่สำเร็จความใคร่แล้วเขาก็บอกกับชายหัวฟูว่าขอบคุณที่มาช่วยผมหลังจากนี้ผมจะตั้งใจเรียนทุกวันนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าทาคุยะน่ะเริ่มรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นชายหัวฟูคนนั้นเนี่ยก็เลยยิ้มและก็เดินออกจากบ้านไประหว่างทางมิกิเนี่ยก็กำลังขายบริการในที่สาธารณะชายหัวฟูที่ออกมาจากบ้านเนี่ยกำลังเดินมาเจอกับมิกิพอดีแล้วต่างคนเนี่ยก็ต่างยิ้มทักทายกันมิกิก็เลยเสนอราคาให้กับเขาและทันใดนั้นเขาเนี่ยก็ถือก้อนหินทุบหัวมิกิเหมือนกับที่เคยทำกับคิโยชิสุดท้ายแล้วมิกิเนี่ยก็กลับมาที่บ้านด้วยสภาพที่สะบักสะบอมพอเลื่อนหน้าต่างดูเนี่ยก็พบว่าคิโยชิกำลังโนเนกับอกของเคโกะในโรงเรือนหลังบ้านอย่างเมามันแถมสีหน้าของเธอเนี่ยก็ยังฟินอย่างมากก่อนที่เธอจะวิ่งมากอดแม่และก็ร่วมวงกันราวกับว่าได้กลับมาสู่อ้อมอกของเธออีกครั้งหนึ่งแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเฉลยถึงความเสื่อมโทรมของอ่ะศีลธรรมนะครับแบบตลกร้ายอ่ะในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีความตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมเลยเน้นตามลำดับเหตุการณ์มากกว่าที่จะสลับฉากไปมารวมถึงตอนจบนะครับก็ยังใส่กิมมิคค่อนข้างดีในเรื่องครอบครัวด้วยส่วนทางฝั่งของมิกิที่เธอเลือกจะขายตัวเนี่ยก็เพราะว่าครอบครัวแตกแยกทาคุยะมีอารมณ์ที่รุนแรงเพราะบ้านเนี่ยไม่ใช่ที่ปลอดภัยรวมถึงคิโยชิที่ไม่สามารถจัดการกับชีวิตตัวเองได้จนเขาเนี่ยต้องมาซื้อกินถึงแม้ว่าหญิงคนนั้นน่ะจะเป็นลูกของตัวเองก็ตามแต่ว่าเสียดายนะครับที่ตัวหนังเนี่ยไม่ได้บอกว่าชายหัวฟูเนี่ยมาที่นี่เพราะว่าอะไร ที่เรารู้ก็มีเพียงแค่ว่าเขามาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงครอบครัวนี้ให้อยู่กับร่องกับรอยเท่านั้นเอง และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ หกจุดห้า คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับ Rotten Tomato เนี่ยได้ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ